สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ อยากจะเอาหนังสือจากประเทศเกาหลีใต้นะหนังสือแปลมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็ไปเลือกกันเองนะว่าอยากที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อหรือเปล่านะคะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อค่อนข้างยาวนะคะ ชื่อเต็มก็คือว่าพรเจ็ดประการแห่งร้านอาหารมุนมังโช หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณซองเยแล้วก็แปลโดยคุณวาสนาจันทะทัง หน้าปกนี่สวยเลยนะคะ ก็จะมีน่าจะเป็นชื่อหนังสือแหละค่อนข้างยาวเนาะเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งเราก็อ่านไม่ออกแต่ว่าเขาแปลให้ละ แล้วก็เป็นรูปเหมือนกับร้านอาหารขนาดกระทัดรัดนะคะ ซึ่งมีสองชั้น ชั้นบนเนี่ยถ้าดูจากรูปนะเดาว่าเหมือนกับเป็นที่อยู่อาศัยนะ ในขณะที่ชั้นล่างก็เป็นเหมือนร้านอาหาร ซึ่งมีที่นั่งจำนวนไม่มากนะคะแล้วก็บรรยากาศรอบข้างบนก็คือเป็นเหมือนกับยามเย็นนะคะ จริงๆหน้าปกกับหลังปกเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆแบบเดียวกัน หน้าปกเขียนว่าเผชิญหน้ากับความทรงจำในอดีตและโอบกอดตัวเอง ด้วยเมนูพิเศษที่ปรุงด้วยความรักสำหรับคุณเพียงคนเดียว หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ปิโกโลนะคะอ่ะเรามาดูปกหลังกันที่บอกว่าเหมือนปกหน้า เออต้องบอกว่าเหมือนกับหน้าป้ายชื่อร้านเนี่ยเหมือนกับเขียนว่า forget me not นะคะ ซึ่งถ้าใครจำได้มันก็จะเป็นชื่อดอกอะเนาะ ดอก forget me not นะอ่ะหลังปกเขียนว่าความหวาดกลัว การหลีกหนีและการจากลา อาหารจะช่วยเยียวยาความทรงจำเลวร้ายเหล่านั้นได้หรือไม่ มังโชต้องทำอาหารที่เป็นเหมือนพรวิเศษเจ็ดเมนู เพื่อสืบทอดร้านอาหารของครอบครัว โดยเธอจะต้องช่วยแก้พฤติกรรมเลือกกินที่เกิดจากความทรงจำแย่ๆของลูกค้า เกี๊ยวกิมจิส่งกำลังใจ ชายคนหนึ่งเติบโตมาพร้อมกับครอบครัวที่เข้มงวด และถูกบังคับจนมีแผลใจ ขาหมูเอาชนะความเศร้า ชายหนุ่มผู้กินอาหารเมนูหนึ่งไม่ได้อีกเพราะความรักครั้งก่อน ลูกชิ้นปลาซันมะที่เปลี่ยนไป ลูกค้าที่เกลียดปลาซันมะ เพราะทำให้นึกถึงช่วงเวลายากลำบาก ซูเจบีไก่ให้อภัย ชายเจ้าของสุนัขที่โอบรับความรู้สึกผิดเอาไว้ แทนความรักและความสุข ต๊กโปกีมังสวิรัติช่วยเพิ่มความมั่นใจ หญิงสาวผู้มีความฝันซึ่งอยากเรียนรู้วิธีรักตัวเอง ผักย่างแห่งความกล้าหาญ เพื่อนคนหนึ่งที่ไม่อาจโตเป็นผู้ใหญ่เพราะทิ้งความเป็นเด็กไปไม่ได้ โจ๊กไข่เปี่ยมรัก ลูกสาวที่อยากทำอาหารสำหรับแม่ เพื่อช่วยให้ทั้งคู่ก้าวผ่านความรู้สึกผิด แม้แต่คนที่มีบาดแผลอันเจ็บปวดก็พบเจอแสงสว่างเล็กๆได้ด้วยความรักจากใครบางคน สนนราคาเต็มนะคะก็ค่อนข้างสูงบอกเลย สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกับเนื้อในที่อ่านประมาณกลมๆนะคะ สามร้อย หน้า ต้องบอกเลยว่าที่เราเล่าว่าเกี๊ยวกิมจิส่งกำลังใจขาหมูเอาชนะความเศร้าจริงๆมันเป็นเหมือนกับชื่อตอนภายในนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวของอาหาร จริงๆเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของอาหารประมาณเจ็ดตอนด้วยกัน แต่ว่าอย่างที่รู้กันสำหรับใครที่ฟังรายการของเราก็คือว่าเราจะเลือกเล่านะคะเพียงบางตอนอ่ะ เดี๋ยวไปช่วงแรกๆก่อนละกันขออินโทรนิดนึงนะคะ ก็น้องมุนมังโชของเรานะคะ ก็จริงๆเป็นเหมือนกับลูกสาวที่มีแม่อ่ะอยู่ด้วยกันนะคะ ลูกสาวกับแม่เนี่ยคือคุณพ่อเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ คุณพ่อเนี่ยเคยเป็นเหมือนกับเจ้าของร้านอาหาร แล้วก็เก่งในการทำอาหารนะคะ ครั้งเมื่อที่จะเสียชีวิตเนี่ยจริงๆมันก็เป็นไปได้เนาะที่ว่าถ้าเราเสียสิ้นไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีคนมาทำอาหารต่อนะคะ ปรากฏว่าคนที่มาทำอาหารแล้วก็เป็นเจ้าของร้านต่อเนี่ยก็คือคุณแม่ ทีนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่าน้องมังโชของเราเนี่ยตัวเอกของเรื่องอายุ ยี่สิบเก้า ปีละกำลังจะครบ สามสิบ จริงๆก็มีความฝันแหละว่าอ่ะแน่นอนหนึ่งฉันเป็นลูกเจ้าของร้านอาหาร ดังนั้นควรจะต้องสืบทอดร้านอาหารนะ แต่ก็มีเงื่อนไขนิดนึงกับตัวเองว่าขอแบบไม่เกิน สามสิบ ปีนะคะ ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่ก็เอาหนังสือสัญญามาให้นะ คล้ายๆกับว่าถ้าเธออยากที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ย บางทีอาจจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการอะไรบางอย่างนะ ก็เป็นหนังสือสัญญาที่แบบลูกสาวก็บอกว่าเฮ้ยคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะมาเซ็นสัญญาอะไรเนี่ยแม่แบบประหลาดมากนะคะ จริงๆพันธสัญญาที่จะเรียกว่าพันธสัญญาเกินไปเนาะสัญญาที่เซ็นเนี่ยนะคะก็คือว่าจะต้องทำอาหารวงเล็บแบบที่ไม่ได้คิดเงินค่าใช้จ่ายอะไรนะแล้วก็อาหารที่ให้กินเนี่ยต้องไม่ใช่ญาติอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือทำอาหารให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะเหมือนกับได้ฮีล ใจนะคะเหมือนได้แก้ไขปมเรื่องราวต่างๆคือมันก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อหนังสือค่ะพรเจ็ดประการแห่งร้านอาหารมูลมังโชนะคือคนที่มาทานอาหารเนี่ยอาจจะต้องแบบเหมือนกับฟีลถูกสาปนะกินอาหารนั้นไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบมีปมบางอย่างจากอาหารแล้วก็ให้น้องนางเอกของเราเนี่ยมังโชนะเราจะเรียกย่อๆ ทำอาหารให้ทานฟรีนะคะแล้วก็เขาต้องกินด้วยนะแล้วจำเป็นนิดนึงว่าอาจจะต้องพึงพอใจกับบริการ นะพึงพอใจกับอาหารแล้วก็เซ็นกำกับให้หน่อยถ้าล่าได้ครบเจ็ดลายเซ็นเนี่ยแม่ก็เหมือนกับจะยอมยก ร้านอาหารเดิมมาให้นะคะลักษณะเช่นนั้นซึ่งเราว่าเป็นสัญญาที่ประหลาดพอสมควรว่าแทนที่จะให้ลูกได้แบบฝึกอ่าเป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเชฟนะคะแล้วก็ต้องคำนวณต้นทุนอันนี้ไม่เลยค่ะให้กินฟรีนะคะ เอาแหละเรื่องราวเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องของเกี๊ยวขาหมูลูกชิ้นปลานะคะ แต่ว่าเราขอเลือกไปตอนนี้ดีกว่านะคะ ซูเจบีไก่ให้อภัย ตอนแรกเราอ่านเราก็งงว่าไอ้ซูเจบีไก่ให้อภัยเนี่ยมันคืออะไรนะคะ หลักๆก็คือว่าอ่ะเขาก็เฉลยมาตั้งแต่เริ่มนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอ่านด้วย เขาบอกว่าซูเจบีนี่เป็นไปได้นี่มีเป็นร้อยๆสูตรนะ เป็นสูตรแต่ละครอบครัวไปหรือแต่ละคนนะ ซูเจบีคืออะไร ซูเจบีก็คือซุปนะ ซึ่งใส่แป้งที่ดึกด้วยมือลงไปต้มนะ ก็เป็นซุปใส่แป้ง แต่ซุปเนี่ยนะตัวน้ำซุปเนี่ยไม่มีสูตรนะคะ ก็เปลี่ยนสูตรตามเต็มที่เลยนะ ตามใจคนทำ ถ้าใส่มันฝรั่งลงไปก็จะเป็นซูเจบีมันฝรั่ง ใส่กิมจิก็จะเป็นซูเจบีกิมจินะปรุงรสด้วยโคชูจังก็จะเป็นซูเจบีโคชูจัง อ่ะ อย่างไรก็ตามนะ ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของซูเจบีไก่ให้อภัย คือเลือกที่มาเล่าเรื่องนี้เพราะว่าอ่านแล้วรู้สึกอยากกินนะ มันก็คือน้ำซุป อ่า ใส่ก้อนแป้งนะคะ แล้วก็เป็นไก่ ซึ่งสำหรับเราอะรู้สึกเป็นอาหารที่น่าทานและน่าอร่อยมาก เป็นอาหารที่เหมาะกับแบบ ลักษณะคือ หุยโฮมคุกนะคะ คุณแม่หรือว่าผู้ปกครองของท่านน่าจะทำให้กินได้นะ คนรักของท่าน เรื่องราวมันก็เป็นความรักนะคะ ระหว่างคนกับเจ้าหมาน้อย ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาก็เข้ามาหานะ ร้านอาหาร จริงๆร้านนี้มันต้องเรียกว่าเปิดเป็นการชั่วคราว เพราะจะรับแขกแค่เจ็ดคนภายในเวลาอันจำกัดเนาะ เขาก็มาหาเพื่อจะบอกว่า เฮ้ย เขามีความรู้สึกผิดต่อสุนัขของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่า หมาตัวเนี้ยจริงๆน่าจะมีอายุได้ถึงสักสิบห้าปี ปรากฏเสียชีวิตก่อนวัยอันควร คือหลายๆคนที่แบบอ่าเลี้ยงสุนัขนะคะ ก็จะ รู้ไม่รู้ไม่รู้นะ แต่ว่าหนึ่งคือน้องหมาเนี่ยควรจะทานอาหารสุนัขนะ ไม่ควรทานอาหารคน เพราะว่ามันก็อาจจะมีแบบผงชูรสสารอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่เหมาะกับน้องหมา แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็เลือกที่จะแบบอ่ะหมาชอบทาน เราก็ชอบทานก็กินไปด้วยกันนะคะ ทั้งคนทั้งหมา ทีนี้พอหมาเสียชีวิตเขาก็มีความรู้สึกว่าแบบ มันเป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านได้ ก็เลยมาขอให้มังโชเนี่ย มาแบบให้เขาแบบฮีลใจนะ ผ่านพ้นมันไปได้ เรื่องราวคือมังโชก็แบบเฮ้ย ซูเจบีไก่นะคะ ปกติเนี่ยเธอจะเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะในเรื่องที่เล่านะแต่ว่าในตอนนี้เธอก็เหมือนอึ้งกิมกี่ไปนิดนึง ก็เลยต้องไปอาศัยนะคะคุณยายท่านหนึ่งนะคะจะเรียกป้าก็ได้นะจะเรียกคุณยายก็ได้เราขอเรียกคุณยาย ไปอาศัยคุณยายท่านหนึ่งซึ่งก็มีสุนัขเหมือนกันนะคะแล้วก็มาสอนว่าเฮ้ยการใส่แป้งนะซูเจบีเนี่ยต้องใส่อย่างไรเพื่อให้มันอร่อยนะแป้งต้องไม่หนาเกินไปคือ ตอนนี้เอาจริงยังไม่เคยกินเลยนะอาหารที่ว่าเนี้ยแต่พอคุณยายสอนนางเอกของเราเนี่ยให้ทำอาหารให้ได้เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าโหแบบมันดูน่ากินมากนะคะ แล้วที่สุดแล้วเธอก็ปรับสูตรนะหลักการเธอคือเธอไปเรียนรู้กับคุณยายเพื่อปรับสูตรปรับสูตรจนกระทั่งมันพร้อมนะคะแล้วก็ให้ผู้ชายลองมาทานอาหารคือมีแค่นี้เองการฮีลใจคือการทำอาหารให้ทานนะคะคนตอนแรกที่บอกว่ามีเรื่อง ทรมาของเกี๊ยวกิมจิเนี่ยก็คือคนแบบเขากินเกี๊ยวเขากินกิมจิไม่ได้นะเธอก็เลยลองทำมาในรูปแบบเกี๊ยวเพื่อให้เขาหายแบบหายเครียดหายหายเกลียดกิมจิอะไรแบบนี้นะนี่ทัดช็อตอ่ะตัดมาต่อ ปรากฏว่า เธอก็ทำซูเจบีมา ไก่คิดว่าเอ้ยอร่อยแล้วใช้ได้ ผู้ชายต้นเรื่องก็คือแบบว่าก็ยังรู้สึกผิดแม้กระทั่งจะกินนะคะไม่กล้ากินแล้วก็รู้สึกผิดกับสุนัขตลอดเวลา กลายว่าคนที่มาคอยฮิวใจในตอนเนี้ยก็คือคุณยายคุณยายก็บอกว่า อ่ะลองเปรียบเทียบกันละกันนะคะ คือจะให้เขาเนี่ยทดลองให้แบบเอา อยากรู้ว่าเอ๊ะหนึ่งทำไมกินไม่ได้นะคะสองก็คือว่า แล้วยังจะรู้สึกผิดไหมถ้าให้หมาคนของคนอื่นนะไม่ใช่หมาตัวเอง คือมันตึงไปหมดคุณยายก็เหมือนมาปลดล็อกที่บอกว่า แม่เนี่ยเคยทำอาหารหรือแม่เคยให้กินของทอดไหม เขาบอกเอ้าเคย แล้วของทอดนี่มันแย่กับเราไหมเออแย่ อ่ะ แม่รู้ว่าแย่แล้วให้ลูกกินทำไม ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ว่าแม่ให้เราหรืออนุญาตให้เรากินของทอดที่มันเสียสุขภาพหรอกแต่เขารู้ว่า เราจะมีความสุขเมื่อเราได้กินของสิ่งนั้น เหมือนกันคุณทำซูเจบีไก่ให้สุนัขกิน อาจจะรู้นะว่ามันไม่เหมาะกับน้องหมาทีเดียวเพราะต้องให้หมาเนี่ยต้องกินแต่อาหารสุนัขใช่ไหม แต่เรารู้ทั้งรู้ว่าเมื่อสุนัขกินแล้วหน้าตามันมีความสุข ยายไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ลองให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยคือว่าพอสุนัขกินมันมีความสุขจริงๆ นะมันแฮปปี้มากแล้วก็บอกให้ผู้ชายเนี่ยคือคล้ายๆกับว่าปลดล็อกปลดพันธนาการ ว่าเราไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกที่น้องหมาเราเสียชีวิตก่อนวัยอันควรแต่เราควรจะรู้สึกเอาตรงๆนะ รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะแต่เขากินแล้วมีความสุขอ่ะให้เขากินไปเถอะนะคะแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอันนี้ในวงเล็บนะน้องอาจจะแบบอายุสั้นกว่าที่เป็นก็จริงแต่ว่าไม่ได้สั้นมากในเรื่องคือเหมือนแบบน้องหมาเนี่ยจะต้องอายุสักสิบห้าปีแต่ว่าเสียตอนสิบสองก็แปลว่าในช่วงชีวิตของเราเนี่ยที่อยู่กับน้องหมามาเราเลี้ยงดูได้อย่างดีที่สุดแล้ว แล้วซูเจบีไก่ที่เราคิดว่ามันอร่อยเราทำอย่างดีที่สุด พอสุนัขกินได้คนกินได้ทุกคน happy win-win จบและอย่าไปรู้สึกผิดกับมันนะเท่านั้นเองเหมือนฮาเลลูยานะก็ปลดพันธนาการของชายคนนี้อ่ะเร็วไหมจบแล้วหนึ่งตอนทุกท่านอ่ะขออีกสัก ตอนสองตอน นะก็ มีเอ่อเรื่องราวของต๊อกโบกีมังสวิรัติช่วยเพิ่มความมั่นใจ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอก็อายุเท่ากับน้องมังโชของเราคือ ยี่สิบเก้า ปี ทำงานในร้านสะดวกซื้อ เธอเองนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจในตัวเอง พร้อมทั้งบอกว่า เอาจริงพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ก็ลูกสาวทำร้านสะดวกซื้อหรือไม่ได้ว่าต่อหน้า อ่ะ ให้เป็นปมในชีวิต แต่ปรากฏว่าเธอถูกปมโดยใคร แหม feel ป้าข้างบ้าน ป้าก็เรียกมาบอก เอ้ย มากินข้าวกันด้วยความเกรงใจนะ วันหนึ่งเธอก็บอกว่า อ่า พอได้รับเชิญ ป้าอยากกินอะไร อ่ะ เธอก็แบบกลัวป้าจะเปลืองเนาะ ต๊อกโบกี พอนะ ป้าแบบไม่ต้อง คือมันก็เป็นอาหารที่ธรรมดาสามัญราคาไม่แพง ปรากฏ ป้าเนี่ยก็เรียกมาเพื่อมาบอกว่า เฮ้ย อายุเท่านี้แล้ว งานการยังแบบได้แค่นี้อยู่เลยเหรอ ก็คือป้าเรียกมาบั่นทอนกำลังใจนะ เรียกได้ว่าให้กินก่อนพลังบวกเชิงลบเป็นอย่างไรนะ เป็นตามเรื่องต๊อกโบกีนี้ มันก็ทำให้เธอหดหู่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขที่จะมองต๊อกโบกีต่อไป น้องมังโชของเราเนี่ยก็บอกว่าเอาจริงฉันเคยเห็นหน้าเธอมาก่อนนะ วันที่เธอมารับบริการจากร้าน เพราะเธอเองเนี่ยทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อคล้ายๆกับก็อยู่แค่นี้เอง นะ เดินไปจากร้านเราก็เห็นละร้านสะดวกซื้อนี้ เพราะนั้นแล้วเราก็จำชื่อเธอได้ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อต้องมีป้ายชื่อติด มังโชของเราก็พยายามฮีลเธอนะคะ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีขึ้นอย่างไรนะ ก็คิดออกหนึ่งอย่างว่า เอ้ย มันจะมีเหมือนอารมณ์แบบพนักงานดีเด่นประจำเดือนอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ เอาเธอแล้วก็เอาเพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยไปช่วยกันโหวตนะคะ ปรากฏว่าน้องที่มาขอ ให้ช่วยเรื่องต๊อกโบกีเนี่ย ดันชนะโหวตแล้วก็เป็นพนักงานดีเด่น ไปเลยนะคะ แทนที่จะดีใจ ก็กลายว่าเธอก็เสียใจบอกว่า เนี่ยกระทั่งเหมือนกับการชนะโหวตอ่ะ เธอก็ไปเหมือนกับไปล็อกโหวตใช่ไหม มาโหวตให้ฉันจนฉันได้นะคะ ทั้งที่ทั้งทั้งที่นะ วันนั้นก็พยายามที่จะต้อนรับน้องคนนี้เป็นอย่างดี คือน้องมังโชเราก็บอกว่าตกแต่งร้านให้สวยเลย แล้วมีพรมแดง ประหนึ่งว่าถ้าน้องที่ทำร้านสะดวกซื้อมาเนี่ย ให้เดินพรมแดงเข้ามา แล้วก็กินต๊อกโบกีด้วยความภาคภูมิใจ คือเหมือนกับจับไต๋ได้ว่าเธอเองแบบ คือไม่ คือเสียเซลล์กับชีวิตเนาะ ไม่มีความภูมิใจใดๆกับตัวเอง ก็เลยอยากที่จะแบบบิวความภูมิใจนี้ขึ้นมา แม้กระทั่งว่าโหวตชนะก็รู้สึกว่าแบบ ก็โวยวายแบบหาว่าเออคนในทีมของมังโชแบบไปช่วยโหวต ปรากฏว่าเขาบอกเดี๋ยวนะ เธอได้โหวตกี่ครั้งนะ ในรอบเดือนเนี้ย ปรากฏ ยี่สิบ ครั้ง เขาบอกเฮ้ย เราเนี่ยไม่ได้ล็อกโหวตนะ เนี่ยเรามาช่วยกันเต็มที่เนี่ยนะคะ มังโชบอกให้แม่ไปลากเพื่อนอะไรมาโหวต ก็เต็มที่ได้แค่แปดคนเอง เพราะมังโชเป็น introvert จ้ะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ สุดท้ายก็เลยพยายามจะบอกกับน้องร้านสะดวกซื้อว่าเธอชนะการโหวตด้วยตัวเอง กินต๊อกโบกีซะ นะคะ คือตอนแรก เขาปฏิเสธที่จะไม่กินนะอ่ามังโชบอกฉันจะไม่โกรธเลย คือถ้าไม่กินเนี่ยก็แปลว่าจะไม่ได้ครบเจ็ดลายเซ็นเนาะก็คือจะต้องหาลูกค้าคนถัดไป แต่สุดท้ายก็กล่อมจนกินได้ แล้วก็เหมือนน้องก็ก้าวข้ามความไม่พึงพอใจในตัวเอง ในระดับหนึ่งต้องใช้คำนี้นะ เพราะเรื่องนี้มันก็จะแบบ to be continue อันนี้นี่แบบให้เดาเองว่าเอ้ยมันมีเรื่องต่อไปไหมนะคะ เอาล่ะ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าน้องของเราเนี่ย คือในเรื่องมันมีเจ็ดตอนที่เป็นพูดถึงอาหารก็จริงนะ แต่มาลุ้นกันว่า อ่ะมังโชของเราจะได้รับการเป็นทายาท แต่ว่าแหมพูดเริ่มใบ้มาขนาดนี้ต้องได้เนาะ จะได้เป็นทายาทที่แบบ สืบทอดร้านอาหารของพ่อต่อไปหรือไม่ และเออมันมีเรื่องราวของความรักจ้า ในเรื่องไปลุ้นกันว่า อุ้ยใครนะที่จะมากุ๊กกิ๊กกันในเรื่อง แล้วความรักกับอาหารเนี่ย มันจะส่งผลดีกับชีวิตของเราอย่างไรนะคะ อย่าลืมไปติดตามกัน ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่แบบ ตัวเราตัวเรานั้นนะคะ ใช้เวลาอ่านพอสมควร แต่ว่า เออเพราะว่ามันยุ่ง แต่ว่าพอเครื่องติดแล้วอ่านรวดเดียวจบ ซึ่งโอเคนะหนังสือเล่มนี้พอเรียกได้ว่า สำหรับเรานะ รวดเดียวจบใช้ได้นะคะ แล้วก็อ่านจบยิ้มแปร่อ่าประมาณนี้ เหมาะแก่คนที่แบบ อยากอ่านช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และอ่านที่แบบอะไรที่มันไม่เครียด ไม่ต้องร้องไห้อ่ะเล่มนี้โอเคนะคะ ฝากไปด้วยสำหรับพรเจ็ดประการแห่งร้านอาหารหมุนมังโชสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า